รอบนี้ต้องขี่ลงครับ รอบนี้ต้องขี่ลงนะเอ็ม เอ็มต้องขี่ลงนะ อืม ไป เฮ้ย เต้เป็นไงครับเต้ ทางแบบนี้เป็นไงครับคุณเต้ครับขอความ ขอขอขอความรู้สึกหน่อยครับ ชอบนะครับชอบนะครับ ชอบไปจัดไปครับ ชอบเลยครับทางโคราชแบบนี้ชอบครับ ทางแบบ เขาเรียกอะไรนะทรมาน ทางแบบไม่ใช่ทางนะครับ ไม่รอดครับเต้ไม่รอดครับ
รอดครับ
เต้ ขาลงพื้นทีนึงครับแต่ก็รอดครับเฮ้ยเต้เต้เพิ่งไปเพิ่งไป เต้เพิ่งไป รอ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 พวกมันก่อน เก็บคอนเทนต์ไอ้เอ็มก่อน
เต็มหน้าครับ
เอ็มอย่าทำอย่างนี้ อย่าดังลงไม่ได้
ไม่มีเข็นครับไม่มีเข็นไม่มีเข็นนะเอ็ม
เอ็มอย่ามันเสียชื่อ
อย่าอย่าไม่ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวจะให้ขึ้นไปใหม่นะเอ็มนะ
เออ ดีๆขึ้นดีๆขึ้นเครื่องดีๆทำอย่างนั้นไม่ได้
ยืนครับยืนครับ ถ้าไม่งั้นให้เข็นเครื่องขึ้นไปใหม่นะ
ปรับได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวได้งั้นแต่เข็นเครื่องลงอ่ะ
ดันจริงๆเลย
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะหามาขาลงด้วยนะ
เฮ้ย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 ทางไหนวะทางไหนวะ
หามาขาลงนะ หามาขาลงนะ
ทางไหนวะ
หามาขาลงนะ
ทางไหนวะ
หามาขาลงนะ
ลงแม่งตรงกลางนี่
เฮ้ยรอดว่ะ
อ้าวพี่ตะวัน
อ้าว ตะวันเราไว้ทีนี้
ยังไม่เต็มร้อย
โอเคโอเค รอบนี้ให้ผ่านรอบนี้ให้ผ่าน เป็นกบยังไม่หาย
แผลเก่ายังไม่หาย แผลใหม่จ้า
เฮ้ยจะเอาเว้ยเต้ลบ
เฮ้ยหลบไหน
เอาเว้ย
ไปทางนู้นทางนี้มาไม่ได้
เออมามาเอามามา ตะวัน take หนึ่งครับ take หนึ่งนับหนึ่งครับ
ครับ
one two three go โอ้โหมาแล้วครับ เครื่อง safety เต็มเต็มพร้อมครับ safety วันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ
มามองขวามองซ้ายมองซ้ายหน่อย
มามามองนี่มองนี่มานี่มานี่
มองซ้ายวิ่งซ้ายซ้ายซ้ายตรงมาเลยลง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 
ลงได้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  โอ้ไม่ล้มว่ะ
เยี่ยมครับ
เสียวตูดเลย
สุดยอดโอ้
ไป เนี่ยมันสนุกตรงเนี้ยนะไอ้ทางเนี้ยที่มาเนี่ย
ใช่ใช่ไป ยาวเลย ยาวเลยเอ็ม
ผมเมาเพชรมัน
เอาไปทำอะไร เพชรท่านมาที่ไหนเอสเอส
ไอ้พอที่ผมตกแรงๆเนี่ย
อย่ามามั่วมากับพี่นี่แหละเอสเอสมา
น้ำลึกๆอ่ะ
เฮ้ยเอาคลิปไหมเอาคลิปไหม
ใช่เหรอวะ แล้วทำไมตอนนั้นมันเครื่องมันเบากว่านี้วะ
เอสเอสมาเนี่ยนั่งคุยกันตรงนี้นี่ สามลำอ่ะสามลำอ่ะ มากับตะวันอ่ะสามคนอ่ะ
หนักแล้วไปหน่อย เลยหนัก
ร้อยโลอ่ะ จำได้ไหมร้อยโลอ่ะ
ร้อยโลด้วยเหรอ
เออ
ร้อยไปทางไหนกัน
วิ่งไปนู่น วิ่งไป วิ่งไปไหนวะ
อ๋อ ที่ปตทใช่ไหมเออที่พี่จอดเออที่พี่จอด
เออ ใช่จอดเซเว่นน่ะ ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยฉลับฉลับ
โอดหรือว่า
ฉลับหิน อดชิบเลย ฉลับหิน
ลงอย่างเดียวอ่ะพี่
เอาดิเอ็มขอตัดหน้าเลยตีเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะขอตัดหน้าเลยเป็นไงเอ็ม
ทำไมเครื่องผมแม่งเบรกไม่อยู่เครื่องผมแม่งต้องมีปัญหาแน่
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับเบรกไม่อยู่เอ็มดูแพดเอ็มดิ ติดเกินไป
ขยับเท้าไปด้านหลังหน่อย
แล้วดูพวกพี่เล่นกันยังไงย่อกันอยู่ขนาดนี้ เอาแล้ว
พี่ตะวันเอาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยผมจะชนตูดแล้วเราไปลูก
มันเหรอเบรกรอเฉยๆเบรกดู ดูลาย เฮ้ยตะวันลงสองรอบแล้ว
สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ
โอ้ยปวดเข่า
ถ่ายแนวตั้งมั่ง ถ่ายแนวนั้น